เอ็น อาร์ ซี ที Talk เปิดบ้านงานวิจัยนวัตกรรมโดย เอ็น อาร์ ซี ที จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะเป็นเวทีสาธารณะให้กับทางนักวิจัยนะคะ ทางท่านสื่อมวลชนได้เข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็ติดตาม
งานวิจัยในครั้งนี้นะคะเป็นงานวิจัยระดับปริญญาเอกของคุณถาปกรณ์ชุมพลนะคะซึ่งได้รับทุนการสนับสนุนนะคะจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวชนะคะภายใต้โครงการพัฒนาอุตสาหกรรม และนักวิจัยอุตสาหกรรมหรือว่าพวอค่ะซึ่งคุณถาปกรณ์ก็ได้เริ่มดำเนินการทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะตั้งแต่เรียนปริญญาโทแล้วแล้วก็ต่อเนื่องกันมาจนถึงขั้นปริญญาเอก
ของผมเนี่ย ทำให้คนที่ผมรักเนี่ยรวมถึงคนไทยเนี่ย สามารถ support แล้วก็บำรุงสุขภาพก่อนที่จะไปถึงวันที่เราป่วยได้อย่างแท้จริงครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจกับงานวิจัยของผม ไม่ใช่แค่งานวิจัยที่ผมตีพิมพ์งานวิจัยในระดับนานาชาติได้อย่างแท้จริงนะครับ แต่เป็นงานวิจัยที่พร้อมแล้วที่จะใช้ประโยชน์จริงกับระบบสุขภาพของมนุษย์ครับ
การดูแลสุขภาพของจุลินทรีย์ในร่างกายของคนเราเนี่ยสำคัญจริงๆ โดยเฉพาะยิ่งในสถานการณ์แบบนี้อย่างเช่นโควิด สิบเก้า นะคะก็มีรายงานวิจัยต่างประเทศเยอะแยะมากเลยว่าเขามีการรักษาโควิด สิบเก้า หรือว่าช่วยลดช่วยลดโควิด สิบเก้า ในทางอ้อมได้ อยากจะฝากไปถึงผู้บริโภคด้วยนะคะว่าการเลือกซื้ออะไรก็ตามจะให้ concern ถึงเรื่องผลงานวิจัยที่เกิดขึ้นด้วย
เจ้าจุลินทรีย์โปรไบโอติกแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีคุณสมบัติเด่นแตกต่างกันใช่ไหมครับ เมื่อมันมีเจ็ดใช่ไหมครับ มันก็สามารถทดสอบแล้วว่าช่วยกระตุ้นระบบของร่างกายเราเนี่ยได้ดีใน part ต่างๆ ได้ดีขึ้นครับค้นพบว่าเจ้าข้าวไทยเนี่ยมันทำให้เจ้าจุลินทรีย์โปรไบโอติกมันอยู่รอดได้อย่างแท้จริงครับ นอกจากอยู่รอดแล้วผลแลบของเราก็ยังเป็นที่น่าพอใจ แล้วก็เราสามารถตีพิมพ์งานวิจัยที่อังกฤษได้ครับ จริงๆ ผมรู้สึกว่าเราเราอยากอยากให้เราพัฒนางานวิจัยด้วยความถนัดของเราอย่างแท้จริงครับ ผมไม่ผมไม่บอกเลยนะครับว่าด้านไหนยากด้านไหนง่าย ถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วเราภาคภูมิใจกับมันหรือเราถนัดเนี่ยครับ ผม มองว่ามันจะไปได้ดีครับ เพราะว่างานวิจัยของผมเนี่ยก็ประสบปัญหาทุกขั้นตอนเลยครับ ถามว่าท้อไหมก็ก็ท้อบ่อยครับเนี่ยอยากจะเรียนต่อแล้วเหมือนกัน แต่ว่า พอมันท้อแล้วเราก็ไปฮิวใจด้วยวิธีอย่างนั้นวิธีอย่างเงี้ยครับ พอเรามาเจอสิ่งที่เราชอบเราถนัดเนี่ย มันก็เลยทำให้เราฝ่าฟันมาได้เรื่อยๆครับ